สวัสดีค่ะ หนูนางสาวพรกมลคนยงนะคะ วันนี้จะมาแก้ลิมิตของลำดับนะคะ ก็คือลิมิตของเราคือ 3 ยกกำลัง n บวก 3 ลบด้วย 7 คูณ 2 ยกกำลัง n แล้วก็ n เข้าถึงตี้นะคะ คือ 5 คูณ 3 บวกด้วย 12 ลิมิตของเรานะคะ ก็คือการกระจายเข้ามา กระจายคือเอา 3 จากตรงนี้นะคะ กระจายเป็น 3n แล้วก็ 3 ยกกำลัง 3 ลบด้วย 7 คูณด้วย 2 ยกกำลัง n ตี้ของเรานะคะ ก็คือคูณกัน คูณกันอันนี้ได้ 27 เราก็เลยติดอันนี้ไว้ ก็คือคูณด้วย 3 กำลัง n ลบ 7 คูณ 2 ยกกำลัง n ส่วนด้วย 5 คูณ 3 กำลัง n บวกด้วย 12 อันนี้คือฐานมันเท่ากัน อันนี้ข้างๆมันเท่ากัน เราก็เลยตอบข้างหน้านะคะ คือ 27 ส่วน 5 ค่ะ ขอบคุณค่ะ